ก็วันนี้เราเพิ่งลมของดาว Academy มาใช่ไหม คราวนี้เนี่ย เขาให้ของมาเยอะมาก หนึ่งในนั้นนี่ก็คือเป็นกล่องเขาเรียกว่าชุด ปฏิบัติการเคมีแบบย่อส่วนนะ คือชุดใหญ่เลย หลายๆคนนะที่เคยไปอบรมใช่ไหม มันก็จะได้ชุดประมาณนี้เนาะ อันนี้เราเคยไปอบรมตั้งแต่สมัยนู้นละ ประมาณน่าจะ 2017-18 มั้งประมาณเนี้ย อันนี้ก็ จะเป็นประมาณนี้ เขาก็จะแจกหลังจากอบรมใช่ไหม อันนี้ก็แบบประทับใจไปแล้วครั้งหนึ่ง แล้วก็ได้ไตเตตมาอีกใช่ไหม อันนี้ก็หลายคนน่าจะเคยใช้ อันนี้ก็สนุก แล้วก็สมบัติของแก๊สอะไรประมาณนี้ คราวนี้หลังจากเนี้ยเราก็ไปออกแบบกิจกรรมมาใช่ปะ อันนี้เป็นชุดคิดของเราที่เราเอาไปแข่งประกวดนะ อันนี้ออกแบบใหม่หมดเลย ก็จะเป็นพวก small scale ที่เราใช้ ประมาณนี้ แล้วก็เราชอบอันนี้จะเป็นแหลกสำหรับเหมือนใส่หลอดทดลองอะไรประมาณเนี้ย อันนี้คือของเรา คราวนี้ ชุดที่เขาแจกมาชุดนี้ นี่ใหญ่มาก ก็คือเป็นชุดใหญ่เลย โครงการห้องเรียนเคมีดาวการอบรมวิทยากรปฏิบัติการที่เราเพิ่งได้มา อันนี้ก็ได้รับการสนับสนุนผู้สนับสนุนเยอะมากนะคะ อันนี้สำหรับคนที่เพิ่งจะเคยเข้าโครงการดาว Academy เขาบอกว่าจะได้อันนี้ก่อน เราเพิ่งเข้าปีแรก เพราะนั้นเราก็จะได้อันนี้มา เดี๋ยวลองดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง ซึ่งอุปกรณ์นะใครแบบสนใจ เกี่ยวกับเคมีย่อส่วนอะไรเงี้ย อันนี้ดีมาก เขาแจกเป็นกล่องนี้เลยนะ ซึ่งในแลบที่เขามาให้นี่ก็จะมีคู่มือให้ด้วย เป็นคู่มือแลบปฏิบัติการย่อส่วนทั้งหมดที่ตอนนี้เขามีนะ ประมาณ 11 แลบ น่าจะเป็นของเคมีทั้งหมดได้ เนี่ยเขาก็จะมีคู่มือการใช้มาให้ จริงๆก็ มันไปประยุกต์ได้นะก็เป็นของที่เขาแจกมาในชุดว่าแบบมีอะไรบ้าง อันนี้ชอบอันนี้เทอร์โมมิเตอร์ น่ารักมาก เดี๋ยวจะต้องลองใช้ จริงๆเรามีเทอร์โมมิเตอร์ของเรา เราซื้อมาก่อนหน้านี้ละ ใช้ได้ทั้งฟาเรนไฮต์และเซลเซียส เจ๋ง ใช้สูงสุดได้ถึง 300 จาน อันนี้เป็นพลาสติก ส่วนใหญ่เขาจะเป็นพลาสติกเป็นหลัก ก็มี จานสีด้วย เดี๋ยวจะบอกว่าตอนที่อบรมอ่ะ เราใช้เนี้ยเป็นตัวเตรียมสารด้วย แต่จริงๆเดี๋ยวต้องมาดูว่าเขาว่าใช้ทำอะไร ของเราไปทำประยุกต์ อันนี้น่ารักมาก อันนี้ถ้าใครชอบไฟฟ้าเคมีอ่ะจะต้องเคยลองใช้อันนี้ อันนี้น่ารักจริงๆ จริงๆเรามีอยู่ชุดหนึ่งแล้วเราซื้อมา ตั้งแต่ตอนนู้นละ พอดีสนใจเรื่องของ อิเล็กโทรไลซิส ตอนนั้นนะท่อแก้วอะไรเงี้ยมันแพงมาก ก็เลยอยากรู้ว่าเคมีย่อส่วนมีไหม ปรากฏว่ามี ซึ่งเดี๋ยวต้องดูว่าทำยังไงจำไม่ค่อยได้ละ จะมีคู่มือ อันนี้ชอบมาก เคยอยากจะลองเอาอันเนี้ยไปทำที่ไตเตตนะ แต่ว่าตอนไตเตตน่าจะยาก เพราะว่าบิดอันเนี้ยลำบาก จริงๆของเรามีแก้วพลาสติกด้วย อันนี้เขาก็ใช้แก้วพลาสติก แต่แก้วพลาสติกตรงเนี้ยไม่แน่ใจว่าเขาเอาไว้วัดหรือเปล่า มันจะมีเส้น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 จะไม่เหมือนกัน อันเนี้ยเคยคิดเหมือนกัน จริงๆอันนี้มันจะเป็นแก้วเหมือนกับตวงนะ จะมีสเกลวัดตรงเนี้ย อันเนี้ยเคยคิดว่าจะซื้อเหมือนกัน อันนี้ก็ดี แทนบีกเกอร์ได้เลยอะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโลหะต่างๆ ในแลบมันจะมีทำการทดลองเรื่องของปฏิกิริยา ออกซิเดชันอะไรพวกนี้ อลูมิเนียม zinc copper เป็นโลหะทั่วไป แล้วก็มีตะปู ตะปูก็ส่วนใหญ่ก็เป็นพวก จะเป็นขั้วไฟฟ้ายังไงอะไรเงี้ย น่าจะเป็นจุก แล้วก็มีสายไฟ จริงๆเราซื้อไว้หมดแล้วนะ มีของตัวเองด้วย ก่อนที่จะได้ชุดนี้มา เพราะว่าจริงๆสนใจเคมีย่อส่วนอยู่แล้วนะ แล้วก็พอดีเด็กเขาสนใจเข้าโครงการเราก็เลยไปสมัคร แล้วก็มาทำกับเด็กด้วยกัน อันนี้ก็จะมีอัญชันด้วย จริงๆเคยซื้ออัญชันเก็บไว้ในตู้เย็นแล้วมันเน่าไปละ เดี๋ยวมาดูว่าไม้จิ้มฟันจะทำอะไรได้บ้าง อันนี้จริงๆเราก็มีนะ ถ่านไฟฉาย 9 โวลต์เนี่ยซื้อไว้เหมือนกัน อันนี้ชอบมาก คือมันเป็น จริงๆอันเนี้ยเคยคิดเหมือนกันว่าจะใช้ เดี๋ยวต้องดูว่าเขาเอาไว้ใช้อะไร เคยไปดูร้าน 20 บาทเหมือนกัน อันเนี้ย แล้วก็อันนี้ชอบมาก เครื่องชั่งแบบอันเล็ก จริงๆจะบอกว่าเราเคยสั่งเครื่องชั่งมาก่อนหน้านี้แล้วเป็นแบบอันเล็ก แต่อันเนี้ยคืออยากได้มานานแล้ว แล้วก็รอบนี้แจกเรารู้สึกดีมาก เราเคยดูที่เขาจะขายเหมือนกันนะ แพงเหมือนกันเนี่ย คือทุกอย่างมันจะจิ๋วหมดเลยอะนะ เคมีย่อส่วนอะ ประเด็นคือเราชอบของจิ๋วอยู่แล้วด้วย ก็เลยสนุก เดี๋ยวจะมีเปรียบเทียบการคำนวณใช่ไหม ก็ลองทำเป็นเคมีย่อส่วนไปด้วยเลยแล้วกัน น่าสนุก รอ ยูนิตเปลี่ยนได้ ไม่ได้หลายอันนี้นะ ต้องวางไว้บนพื้นธรรมดาถึงจะใช้ได้ กดแท้ก็จะตามนี้ อันนี้เป็นกรัม ก็จะใช้ได้ ไลท์ อ๋อ ปิดแสงก็ได้ เปิดก็ได้ โอเค ใช้ได้อยู่นะ อันนี้คือเครื่องชั่งแบบ small scale น่ารัก ชอบ ทุกอย่างจิ๋วมาก อันเนี้ย จริงๆเราชอบอันนี้นะ อันนี้มันดูแบบอันเล็กอะ จริงๆมีซื้อมาส่วนตัวด้วย จะมีซื้อไซส์ใหญ่มาด้วย อันนี้ก็ดี ก็มี cotton bud เดี๋ยวต้องมาดูว่า cotton bud ใช้ทำอะไร กรรไกรมีแถมมาให้ด้วย กระดาษกรอง แล้วก็ผังปฏิบัติการต่างๆ ที่เขาออกแบบมา บางคนเคยอบรมก็จะเคยได้แล้วนี่อันนี้คือ ชอบมากคือมีที่วัดด้วยมัลติมิเตอร์ซึ่ง อันเล็กอีกแล้ว อันนี้ต้องใส่ถ่านหรือเปล่า ไม่ต้องใช้ได้เลย A C B C จริงๆเคยมีอันหนึ่งแล้วก็ให้น้องไปยืมไปละอันนี้เดี๋ยวมีคู่มือจริงๆอันเนี้ยทำได้หลายอย่างวัด เดี๋ยวต้องดูคู่มือก่อนว่าเสียบยังไง อันนี้ ไม่ค่อยได้ใช้อาจจะงงคือมีอันนี้ก็คือสุดยอดละคือครบอะถ้าสมมติว่าจะทำแบบเคมีอะส่วนใหญ่ก็จะมีประมาณเนี้ยอุปกรณ์แต่คราวนี้เราอยากทำแบบ สเกลเล็กมากก็คือเป็นแบบพวกมิลลิประมาณนี้ ก็เดี๋ยวรอดูก่อนว่าจะทำได้เมื่อวานนั้นที่เราไปแพ็คคอนใช่ไหมแล้วก็ไปดู ของคราวนี้เกิดอยากได้ micropipette ซึ่งตอนนี้จะบอกว่า <laughs> เราพก pipette ของตัวเองไปด้วย เวลาไปทำแลบอะไรเงี้ย ถ้ามี micropipette อันเดียวมันสามารถ ปรับขนาดแล้วก็มีความแม่นยำได้ง่ายเลย เดี๋ยวเก็บตังค์ก่อนอาจจะไปซื้อ micropipette มา อันนี้กล่องเหมือนกล่องครีมแต่ว่าไม่รู้ว่าเขามาทำอะไรเดี๋ยวต้องดูอันนี้อะไรอ่ะ แล้วก็อันนี้หลายคนน่าจะ ชอบ คือเราอะชอบอันนี้เพราะว่ามันเป็น syringe ด้วยเป็น dropper ด้วยเป็นทุกอย่าง ซึ่งแบบเนี้ยเราจะเคยใช้กันอยู่แล้ว pipette แบบเป็นพลาสติกอันนี้จะมีขีดบอกอันนี้ก็จะมีแบบนี้ด้วยเขาเรียกว่าหลอดลูอิงมั้งอันเนี้ยที่เราเอามาลองใช้อะ ที่เตรียมสารนะเมื่อวันนั้นนะตลกดีแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวต้องดูว่าเอาทำอะไรได้บ้างอันนี้อยากรู้ว่าถ้าสมมติว่ามันพังเอาไปซื้อไหนเนี่ย ก็จะมีหลอดด้วยมีช้อนจริงๆช้อนกาแฟของเราก็มีนะ เรามีส่วนตัวเหมือนกัน แสดงว่าเราเตรียมมาก็ใกล้ความจริงเหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่าจริงๆอะ dropper สั่งซื้อมาส่วนตัวก็มี ช้อนก็มีเหมือนกันแล้วก็ชุดเนี้ยที่พิเศษก็คือมีสารมาให้หมดเลยจ้านี่จ้า สุดยอดแล้ว สารเคมีจะบอกว่าที่บ้านน่ะมีสารเคมีด้วยนะแต่ว่าเป็นแบบ food grade นะทำกับข้าวได้ด้วยแต่ว่าเราไม่ได้เอาไว้ทำกับข้าวคือมันเป็น food grade แต่ว่าเรามาทำแบบเป็นสารแบบง่ายๆนะที่เราสามารถเอามาทำการทดลองได้ อันนี้เขาซีลมาเลยนะเนี่ยซีลมาเลยต้องเปิดตรงนี้เปิดตรงนี้ได้เลยนี่ นี่โอ้อันนี้คือแบบสวรรค์มากนะจ๊ะ
มีสารทุกอัน แต่ว่าต้องรีบใช้ เดี๋ยวต้องเขียนวันหมดอายุไว้ด้วย คือหมายความว่าเริ่มเปิดใช้วันไหนมีน้ำ มาให้ด้วยกรดแต่อันนี้มันไม่ได้บอกความข้นมานะ เป็นโค้ดส่วนใหญ่ชุด kit เขาก็จะประมาณนี้แหละ เขาจะเซตไว้แล้วประมาณนี้แต่เราสามารถเตรียมสารเองได้เหมือนกัน มันก็มีจริงๆก็มีของส่วนตัวเหมือนกัน อันเนี้ยก็เป็น
เป็นขวดที่เราอ่ะก็ซื้อไว้เยอะเหมือนกันแบบเนี้ย แต่ว่าของเราอ่ะจะเป็นไซส์เล็ก ของเราจะเป็นไซส์นี้ ซึ่งกำลังแบบอยากจะลองแบบนี้ อันนี้ถือว่าใหญ่ไป เราจะลองไซส์นี้ว่าเป็นยังไง นี่มาให้หมดเลยทุกอย่าง ไม้ขีด คือจะบอกว่าเราก็มีนะจ๊ะ ไม้ขีดส่วนตัว ตะเกียงแอลกอฮอล์ก็มีของเราอะ ตะเกียงแอลกอฮอล์ส่วนตัวมี ก็มีพวกอะไร สารที่เป็นของแข็ง ก็ได้เหมือนกัน มีสีผสมอาหารมาให้ด้วย ก็จะประมาณนี้ อันนี้น่าจะผงโซเดียมคาร์บอเนต ก็ถือว่าให้มาครบอยู่นะเนี่ย มันคือสารที่แบบเราสามารถใช้ เท่านี้ แต่เราก็สามารถ ทำแลบได้เยอะมากอะเดี๋ยวต้องลองทำตาม direction เขาก่อนว่ายังไง อันนี้ก็หมดละ นี่คือสิ่งที่เขาแจกมา คุ้มมาก แจกมาอย่างเยอะ ก็ย่อส่วนก็จะมีประมาณนี้ แล้วเราก็เอาไปปรับใช้ ก็สำหรับใครที่สนใจก็ลอง เข้าไปดูว่าเขาจะมีโครงการรับสมัครเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย จริงๆก็ตอบโจทย์แหละ เพราะว่า ชอบอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ค่อยกล้าลงแข่ง เพราะกลัวว่ามันจะไม่ได้ แต่ก็ไปทำให้มันดีที่สุดอะ ก็โอเคละ เอาเป็นว่าถ้าสมมติว่าเราสามารถ adapt ของอื่นๆได้ ก็ทำได้เหมือนกัน คือเคมีย่อส่วนมันไม่ได้ fix ว่าเราต้องใช้อุปกรณ์ตามนี้ มันแล้วแต่เราว่าเราจะ create ยังไง เล็กแบบชอบตรงจานสีมาก จริงๆเคยไปอบรมของญี่ปุ่นนะ ญี่ปุ่นไม่ได้ใช้จานสี ญี่ปุ่นใช้อะไรรู้ไหม ถาดน้ำแข็ง ถาดน้ำแข็งแล้วก็มาตัด โคตรรีไซเคิลอะ คือถ้าเป็นของญี่ปุ่นอะ ส่วนใหญ่อะ แบบย่อส่วนอะ เขาจะไปซื้อที่ร้าน100 เยน มันจะมีของถูกแล้วเขาก็มาปรับ อันนั้นนะ adapt เยอะเหมือนกัน จริงๆของญี่ปุ่นมีย่อส่วนเหมือนกันนะ แต่ว่า ไม่แน่ใจว่าในโรงเรียนเขา ใช้หรือเปล่า แต่อาจารย์บางคนเขาก็เคยทำนะ ตอนนั้นเคยไปดูงานที่โรงเรียนญี่ปุ่นเหมือนกัน ของม.ปลายเขา ทำแลบ ที่ว่าสารทำปฏิกิริยากับโลหะนี่แหละ หรือไม่ก็คือเป็นสารทำปฏิกิริยาด้วยกัน แล้วก็ใช้เป็นรูปหยด ของเราก็จะเป็นสเกลนี้ เราใช้สเกลเล็กมาก เราจะลองใช้แบบนี้ ซึ่งมันจะเป็นมิลลิลิตร แล้วก็อันนี้เราใช้แทนหลอดทดลอง แล้วก็ที่เขาไม่แถมมาจริงๆเนี่ยเราชอบต้องมีอันนี้ด้วยในการคีบ อันเนี้ยมันจะสนุกมากเวลาทำย่อส่วน เพราะบางทีเราแบบต้องหยิบ อันนี้เราจัดระเบียบ PS ใหม่ คือไปซื้อกระดาษ PS มาแล้วก็จะพกแบบเป็นขวด ก็เลยว่าจะเอาอันนี้ ในชุดย่อส่วนเขาไม่ใช้กระดาษ เขาใช้เป็น indicator แบบน้ำ แล้วมีของส่วนตัวไว้อันหนึ่ง เพราะว่าบางทีชอบไว้คีบ ก็อันนี้ตะเกียงแอลกอฮอล์ อันนี้เอาไว้ใช้ส่วนตัว เพราะว่าเคยไปลองละของโรงเรียนมันไม่ค่อยติด ตอนนี้เป็นขวดใส่สารทั่วไป ก็อันนี้ใส่พวกกรดอะไรก็ยังพอได้นะ เป็นขวดแล้วแต่ไซส์ อันนี้ของเราไซส์ 20 คือจะพยายามเตรียมสารแบบไม่ให้เกินเนี่ย อันนี้ก็ยังใช้ได้อีก ก็จะประมาณนี้ อันนี้เป็นของเราที่เราออกแบบมา แล้วก็จะมีขวดไซส์นี้ที่เราชอบใช้ มีทั้งเป็นแก้วแล้วก็มีทั้งแบบเป็นพลาสติกเลย ก็ตอนนี้ก็มีของย่อส่วนเยอะเหมือนกันนะ ในห้องเนี่ย คือตอนนี้จะทำทุกอย่างให้มันเป็นย่อส่วน แล้วก็มันมีอีกอันนึงที่เราเอามา adapt ก็คือเป็นบีเกอร์จิ๋ว อันนี้เป็นบีเกอร์ของจริงที่มันเป็นแก้วนะ ไซส์ 10 จริงๆมีไซส์ 5 ด้วย มีที่จับเวลาต้ม จริงๆอันนี้มันไม่ได้ขายแยกนะ อันนี้ต้องซื้อขาตั้งด้วย คือจะบอกว่ามีขาตั้งส่วนตัวอยู่ที่บ้าน นี่เอาไว้ต้มก็ง่ายดี แล้วก็น่ารักประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ไปเจอที่ญี่ปุ่นมา คืออันเนี้ยเคยไปอบรมใช่ไหม แล้วเขาแนะนำ อันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนกับบีเกอร์ที่ตวงสารก็ได้อะไรเงี้ย ญี่ปุ่นเขาก็แนะนำใช้ จริงๆมันที่ตวงสีนะ ใครพวกทำงานคราฟต์อะจะต้องใช้แบบนี้ ก็จะประมาณเนี้ย อันนี้ก็เป็นของจิ๋วที่เรามาลอง unbox ดูแล้วกันว่ามันมีอะไรบ้าง แล้วก็เผื่อใครอยากจะลองทำการทดลองจิ๋วดูว่าเป็นยังไง ก็สนุกดี ใช้สารน้อย แล้วก็เกิดปฏิกิริยาเร็ว บางปฏิกิริยาก็ไม่ต้องให้ความร้อนเหมือนสเกลปกติก็ได้เหมือนกัน ก็ลองนำเสนอดูก็สนุกดี ก็เป็นน้อง Green Chemistry ที่เราออกไปด้วย จะประมาณนี้ โอเค ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ